ว้า <laughs> ปลาดุก โอ้โห มื่น ครับพี่น้องผมก็ต้องถือโอกาสสวัสดีพี่น้องป้องปายพี่น้องที่รักในการหาอยู่หากินอีกคือเก่าคือเดิมนะครับ หลังจากพบพ้อกันหาแนวนั้นแนวนี้มาหลายอย่างแล้วพี่น้อง มื้อนี้พาพี่พาน้องมามุดปลาคือเก่าครับพี่น้องผม หาปลาครับมื้อนี้พี่น้อง มามุดยิงกับปืนบักไม้ค้อนคู่ใจครับผม บักไม้ค้อนคู่ใจ มาพี่น้อง นำห้วยนี่ละ มาลุ้นมาเบิ่งกันว่าจารย์วูสิได้จักโต สิพอได้อยากได้กินบ่นะครับพี่น้องผม ไปครับพี่น้อง บ่เว้าหลายยายห่างครับ ไปมุดน้ำกันเลยครับ นี่ละห้วยสภาพไม้ ไปครับพี่น้อง ลุยกันครับผม <laughs> แต้มแรก <laughs> โอ้ ปลาก่าครับผม ปลาก่าน้อย เอาครับ แต้มแรกแหกหมานพี่น้อง ต้องคือหยังเด้อวะ เรียบร้อย แต้มแรก แต้มแรก ปิดก่อน โอ้ ขาวไทยตัวโตเถอะ ปลาก่าอีกแล้ว ปลาบู่น้อย เอา เอา ปลาขาว เอา เซากันเถอะ จะปลา บ่ สอง บักหลายเลยว่ะปลาก่า เอเล่เลย
เอาหลายๆ
นี่มันจะไข่อะ
สิป่นใส่น้ำหลายๆ สู่กิน
ว้า <laughs> ปลาดุก หนึ่งดุกครับผม เรียบร้อยครับพี่น้องผม โอ้ ผลงานคือถือว่ามาตรฐานครับพี่น้อง โอ้ เกือบ 2 โลครับผม เอ้า ถือว่าพอได้อยากได้กินครับพี่น้อง สำหรับได้ฮอดปลาดุกพี่น้องผม โอ้ย โพดโพ แต่ว่าปลาก่าน้อยนี่เยอะแยะครับ คิดว่าบ่หลุด 2 โลดอกมื้อนี้ เอาพี่น้อง วิถีชีวิตครับ หาอยากหากินพี่น้องผม จารย์วูอีสานสะออนครับ ฝากติดตามพี่น้องผม กดไลค์กดแชร์ กดบักกะลงเป็นกำลังอกกำลังใจให้กันนะครับพี่น้องผม เอาสิพาพี่พาน้องไปเทอยู่ แต่ว่าถ้าเบิ่งท้ายคลิปครับผม เอาพี่น้อง จั่งพบจั่งพ้อกันใหม่ครับ อายุมั่นขวัญยืน สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวย โชคดีโชคหมานกันสู่คู่สู่คนครับพี่น้องผม สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ล่ะ สวัสดีครับพี่น้องผม ไป แจ๋วครับ แจ๋ว นี่ครับพี่น้องผม ผลการผลงานครับ เอา เทให้พี่น้องเบิ่ง บ่เสียกัน พอได้อยากได้กินนะครับพี่น้อง ปลาขาวไทย แม่บักใหญ่ๆ ก็มีนะครับ เพีย พี่ครับผม เขาล็อกครับ ปลาก่า ปลาก่าแม่ไข่ครับพี่น้อง บักเต็มมือเลย เอา ถือว่าสุดยอดครับผม ไป กลับครับ